สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่องเจ้าชายเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของ Three Type of Trend นะครับผมเทรนสามแบบนะครับที่เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับการเทรดนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องเจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับ Three Type of Trend นะครับผมสามชนิดนะครับของเทรนนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นการสอนนะครับพื้นฐานการอ่านแนวโน้มหรือว่าการอ่านเทรนนะครับผมโดยที่มาจากกฎนะครับของ Dow Theory นะครับแต่ผมสรุปมาเฉพาะนะครับเนื้อหาสำคัญที่สามารถใช้บนกราฟจริงได้นะครับโอเคนะครับอันนี้จะเป็นบทนำนะครับผมเข้าใจโครงสร้างตลาดเพื่อเทรดนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหานะครับที่ผมจะสอนในวันนี้โอเคมาเรื่องแรกนะครับผมโครงสร้างตลาดคืออะไรนะครับนิยามของโครงสร้างตลาดนะครับโครงสร้างตลาดนะครับคือรูปแบบการเคลื่อนไหวของกราฟของราคานะครับที่พบในตลาดการเงินอย่างมีระบบชัดเจนนะครับความสำคัญต่อกลยุทธ์ในการเทรดนะครับการรู้และความเข้าใจโครงสร้างตลาดนะครับผมช่วยในการวางแผนกลยุทธ์ในการเทรดอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอนาคตของการวิเคราะห์การตลาดนะครับการวิเคราะห์โครงสร้างตลาดนะครับจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการระบุโอกาสความเสี่ยงในอนาคตนะครับหรือว่าลดความเสี่ยงในอนาคตนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ก่อนนะครับคำศัพท์นะครับคำว่า swing high นะครับและ swing low คืออะไรนะครับ swing high และ swing low นะครับจะเป็นพื้นฐานนะครับก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องเทรนเนี่ยเราต้องรู้จักนะครับสองอย่างนี้ก่อนนะครับ swing high คือจุดสูงสุดนะครับของกราฟช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึงแนวโน้มการกลับตัวนะครับส่วน swing low นะครับคือจุดต่ำสุดนะครับของกราฟช่วงช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการบอกแนวโน้มราคาโอเคนะครับซึ่งผมจะวาดให้ดูนะครับผมว่า swing high และ swing low นะครับเป็นยังไงสักครู่นะครับมามาดูกันนะครับผม swing high นะครับถ้าใครที่เคยเห็นกราฟนะครับจะรู้เลยว่ากราฟเนี่ยเวลาที่อ่ะสมมุติถ้ากราฟขึ้นนะครับผมจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บอ่าปึ๊บหรือว่ากราฟลงนะครับจะเป็นแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงนะครับผมกราฟไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่กราฟเนี่ยจะมีการอ่าพักตัวนะครับอยู่เสมออย่างเช่นนะครับถ้ากราฟเป็นขาขึ้นนะจะเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 ถูกไหมฮะแล้วถ้ากราฟนะครับเป็นขาลงนะครับก็จะเป็นแบบนี้สังเกตเลยนะครับว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นนะครับที่แบบถ้าจะขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าจะลงมันก็ลงแบบนี้เลยแต่กราฟนะครับมักจะมีการยึกยักเสมออ่าซึ่งเส้นนี้มันยึกยักตรงนี้แหละครับเขาจะเรียกกันนะครับว่า swing high หรือ swing low อ่าครับอย่างสมมุตินะครับถ้ากราฟเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเคนขาขึ้นนะครับผมจำเอาไว้เลยนะครับว่าแหลมนะครับหรือว่าแท่งนะครับที่มันแทงขึ้นไปแล้วก็กลับตัวลงมานะครับจะเรียกว่า swing high อย่างจุดนี้นะครับเรียกว่า swing high เอส ดับเบิลยู นะครับผมอันนี้ อ่า swing high เอส เอช แล้วกันนะครับ เอส เอช อันนี้ก็คือ swing high นะครับ ส่วนนะครับแท่งนะครับที่มันทำปลายแหลมลงมานะครับ แล้วก็แทงกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า swing low นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น swing low เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น swing low อ่า เรียกสั้นๆนะครับว่าจะเป็น high นะครับ หรือว่า low ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับเขาจะเรียกกันว่า swing high หรือว่า swing low โอเคนะครับ หรือถ้ากราฟเป็นแบบนี้ครับ ถ้ากราฟเป็นแบบนี้ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับกราฟนะครับที่มันแทงขึ้นไปแล้วก็กลับตัวลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่า swing high เช่นกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น swing high ที่สองอ่า high หนึ่ง high สอง อันนี้ก็จะเป็น high ที่สามเห็นไหมฮะ ส่วน อ่ากราฟที่มันลงมานะครับทำปลายแหลมแทงลงไปแล้วก็กลับตัวขึ้นมานะครับ จะเรียกว่า swing low ตัวนี้ก็จะเป็น low หนึ่งนะครับ low สอง low สาม ซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ เข้าใจคำศัพท์ตรงกันว่านะครับสวิงที่มันแทงขึ้นไปแล้วก็กลับตัวลงมานะครับทำปลายแหลมไว้เราเราจะเรียกว่า swing high นะครับหรือว่า high ส่วนนะครับกราฟที่มันลงมานะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ เราจะเรียกว่า swing low หรือว่า low นะครับผม โอเค ไปกันต่อครับ อ่ะมานะครับ แนวโน้มอย่างแรกนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ คือแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวโน้มขาขึ้นนะครับ หรือเรียกว่า up trend นะครับ ลักษณะของ up trend หมายถึงการที่การเคลื่อนไหวของราคานะครับผมในแนวโน้มขาขึ้นโดยเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งกฎของ up trend นะครับจะมีอยู่สองอย่างนะครับจำเอาไว้นะครับ กฎของ up trend นะครับ up trend นะครับต้องทำ higher high นะครับ แล้วก็ higher low คำว่า higher high กับ higher low นะครับ ความหมายคืออะไรนะครับคำว่า higher high นะครับ คือการทำจุดสูงสุดนะครับ หรือว่า high เนี่ยที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาจะเรียกกันว่า higher high นะครับ ส่วน higher low นะครับ คือการทำนะครับ swing low นะครับ ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาจะเรียกว่า higher low เก็ตไหมฮะ ผมจะวาดภาพให้ดูนะครับผม ปึ๊บ เป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผม ตรงนี้นะครับผมภาพที่ผมนะครับแคปมานะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้คือนะครับ high ใช่ไหมครับ high หนึ่ง high สอง high สาม แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการทำ higher high นะครับ หรือว่าการทำ high ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่าง high high หนึ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่ง high สองนะครับ มันเกิดขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ ดังนั้น high high สองนะครับ สูงกว่า high หนึ่งเขาจะเรียกว่ากันเขาจะเรียกกันว่า higher high นะครับ ส่วน low นะครับ low หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ low สองอยู่ตรงนี้ low สามอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันซึ่งกราฟนะครับมีการทำ new low นะครับ หรือว่า low ใหม่เนี่ยที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาจะเรียกกันว่า higher low นะครับผม อย่างตรงนี้นะครับทำ low หนึ่ง low สอง low สามนะครับ ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นกฎของ up trend นะครับ เมื่อกราฟนะครับทำ higher high นะครับ หรือว่า high ที่มันสูงขึ้นหรือ higher low นะครับ หรือว่า low ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราจะเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะ up trend นะครับ โอเคเนาะ ไปกันต่อครับ อ่ะแนวโน้มขาลงก็เช่นกันนะครับผมแนวโน้มขาลงเนี่ยลักษณะของมันนะครับ คือแนวโน้มของราคานะครับ มีการเคลื่อนไหวต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม ถ้าอธิบายแบบง่ายๆนะครับ คือการที่มันทำตรงข้ามกับ up trend นั่นแหละนะครับ คือการทำ low ที่มันต่ำลงนะครับ แล้วก็ high ที่มันต่ำลง เขาจะเรียกกันว่านะครับ lower high กับ lower low นะครับ อ่ะ กฎของ down trend นะครับ จะเป็นแบบนี้ ผมจะวาดให้ดูนะครับผม จะเป็นการที่ทำ high ที่มันต่ำลงแล้วก็ low ที่มันต่ำลงใช่ไหมครับ อย่างกราฟเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือลักษณะของ downtrend เนาะ downtrend เนี่ยสังเกตเลยว่า high หนึ่งนะครับ high สองนะครับ high สาม สังเกตเลยว่า high นะครับมันมีการทำต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ low นะครับผม low หนึ่ง low สอง low สามอ่ะ มันทำ swing low ที่มันต่ำลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับ แบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ downtrend นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ กราฟ uptrend กับ down down กราฟ uptrend กับ down downtrend เนี่ยถ้าเราเปิดกราฟจริงขึ้นมานะครับผม ตรงนี้แหละนะครับ skill ตรงนี้นะครับจะสามารถทำให้เรานะครับอ่านแนวโน้มได้ว่ากราฟเนี่ยมันเป็น up trend หรือว่า down trend ถ้าเรามองตาเปล่านะครับ ถ้ากราฟขึ้น แสดงว่าเป็น up นะครับ ถ้ากราฟลงแสดงว่าเป็น down trend แต่ถ้าเรานะครับผมเจาะโครงสร้างแบบละเอียดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสภาวะณตอนนั้นนะครับเป็น up trend หรือ down trend อย่างละเอียดนะครับ โอเค ไปกันต่อครับผม ส่วนสภาวะที่สามนะครับ จะเรียกว่าสภาวะตลาด sideway นะครับ หรือว่า ranging market นะครับผม แต่เขาจะใช้คำว่า sideway ซะมากกว่านะครับผม สภาวะตลาด sideway นะครับ คือการที่ราคานะครับ เคลื่อนไหวนะครับ อยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าไม่มีการทำ swing high และ swing low ที่มันสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงเลย ยกตัวอย่างนะครับผม อ่า เป็นแบบนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าตลาด up trend เป็นแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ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  down trend เป็นแบบนี้นะครับ แต่ตลาด sideway เนี่ย มันจะมีอยู่หลายรูปแบบมากเลยครับ อย่างเป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ สังเกตเลยว่าตลาดนะครับจะทำเป็นกรอบแบบนี้นะครับผมมี swing high อ่า swing high และ swing low นะครับ ที่มันนะครับไม่ออกจากกรอบราคา เขาจะเรียกกันว่า sideway นะครับ หรือนะครับประมาณนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เรียกว่า sideway เช่นกันนะครับผม แต่บางคนนะครับเขาจะเรียกกันว่า flag นะครับ flag pattern ซึ่งตลาดแบบนี้นะครับผมก็นับว่าเป็น sideway เหมือนกันนะครับ คือการทำ swing high นะครับและ swing low ที่มันอยู่ในกรอบครับผม อยู่ในกรอบหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม จะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับก็เรียกว่า sideway เช่นกันนะครับ การทำ swing high นะครับและ swing low ที่มันไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่ามันอยู่ในกรอบที่มันทำไว้ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นสภาวะตลาด sideway ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่า สภาวะตลาดนี้เนี่ยมีขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อ่านกราฟกราฟนะครับ เวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นเสมอเป็นแท่งเทียนใช่ไหมครับ เกิดเป็นแท่งเทียนเรื่อยๆนะครับ ตามระยะเวลา โอเค แต่พอที่เศรษฐกิจมันมันไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่หรือว่าไม่ได้มีข่าวปัจจัยอะไรนะครับ ที่ทำให้กราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่แรงนะครับ ดัง ดังนั้นกราฟจะกราฟนะครับ จึงจะเกิดสภาวะตลาด sideway ออกมานะครับผม เพราะกราฟวิ่งไปทางขวาเรื่อยๆนะครับไม่กราฟไม่มีวันหยุดวิ่งนะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ไปกันต่อครับผม วิธีการใช้นะครับโครงสร้างในตลาดในการเทรดนะครับผมการระบุแนวโน้มตลาดนะครับ การใช้โครงสร้างตลาดนะครับ ช่วยให้นะครับกลยุทธ์เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าเอ้ยสภาวะตอนนั้นเนี่ยเป็น up trend down trend หรือว่า sideway นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าเรานะครับควรเล่นขาขึ้นหรือว่าขาลงดีนะครับ เล่นนะครับตามสภาวะตลาดเพื่อความได้เปรียบในตลาดนะครับผม ซึ่งก็แนะนำนะครับผมว่าให้ให้ใช้อย่างอื่นเอามาประกอบนะครับ อย่างเช่น price action นะครับ หรือว่า order block โอเคนะครับผม ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการอ่านโครงสร้างตลาดนะครับผม การอ่านโครงสร้างเนี่ย ต้องบอกก่อนว่านะครับผม การอ่านแนวโน้มผิดอันนี้สำคัญนะครับผม นักเทรดนะครับมักเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางของของตลาดนะครับผมว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบกราฟมันจะสวยชัดเจนนะครับ swing high swing low แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผม ตลาดไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับ การดูแนวโน้มนะครับ up trend down trend sideways เนี่ย เป็นการตีกราฟคร่าวๆนะครับว่าแนวโน้มภาพรวมในตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง แต่นักเทรดบางคนนะครับจะชอบมีความคิดว่าเอ้ยกราฟไม่ชอบขึ้นอ่าถ้าเป็น up trend เนี่ยกราฟจะขึ้นต่อแน่เลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อควรระวังนะครับผม ข้อ สองสำคัญกว่านะครับ คือการเข้าเทรดสวนเทรนนะครับ ในเมื่อที่เรารู้นะครับว่าสภาวะตลาดเป็นแบบไหนนะครับ แล้วเราเข้าเทรดสวน แล้วเราเข้าเทรดสวนเทรนเนี่ย สมมติกราฟเป็นขาขึ้น แต่เราเล่น sell นะครับ โอกาสที่โอกาสในการแพ้นะครับ เราก็จะแพ้อ่ามีโอกาสมากขึ้น แต่ถ้าว่าเรารู้นะครับว่ากราฟเป็น up trend แล้วเรานะครับเล่นขา buy หรือว่าซื้อขึ้นไปนะครับผมอ่าโอกาสที่เราจะจะทำกำไรกับตลาดก็จะยิ่งมีมากขึ้นนะครับผมอ่าข้อสุดท้ายนะครับสำคัญเลยคือการละเลยนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าเรานะครับไม่พิจารณาแนวรับแนวต้านนะครับ อาจจะทำให้พลาดจังหวะเข้าเทรดหรือว่าแพ้ให้กับตลาดได้นะครับผมดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ ข้อสรุปแนะนำนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกราฟจริงแล้วนะครับ แต่มาดูข้อสรุปก่อนนะครับคำแนะนำนะครับผมก็อย่างแรกนะครับ ผมทำความเข้าใจกับโครงสร้างตลาดนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ โอกาสในการตัดสินใจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทุกคนก็ลองเอากลับไปทำการบ้านดูนะครับผมคำแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ผมมือใหม่เนี่ยควรเรียนรู้นะครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ หรือว่าเรียนรู้แนวโน้มการตลาดนะครับ ผมแนวโน้มว่าตลาดจะไปในทิศทางไหนนะครับ หรือว่ารู้โครงสร้างตลาดก่อนนะครับ เพื่อนะครับป้องกันความผิดพลาดที่มันเป็นทั่วๆไปในตลาดนะครับ ถ้ารู้ข้อข้อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลดข้อผิดพลาดได้เยอะนะครับผมโอเคสุดท้ายนะครับ การใช้เครื่องมือนะครับ ช่วยในการวิเคราะห์นะครับ ผมบางครั้งนะครับ เราใช้แค่การอ่านแนวโน้มนะครับ เราไม่สามารถหาเข้าหาหาจุดเทรดที่ดีที่สุดได้นะครับ เราควรจะมีเทคนิคมาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีกลยุทธ์หรือว่ามีเครื่องมือนะครับ มาช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพานะครับ ไปดูกราฟจริงกัน ปั๊บ อ่า อันนี้จะเป็นกราฟทองคำนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ผมใช้เอาไว้นะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน อย่างตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองตาเปล่านะครับ เราจะรู้เลยว่ากราฟนะครับเป็น up trend นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าถ้าเราวิเคราะห์อย่างง่ายๆเลยนะครับ ผมวิเคราะห์อย่างตาเปล่าเนี่ยเราก็มองว่าเป็น up trend แต่ถ้าเราลองมาเจาะโครงสร้างครับ มันจะเป็นแบบนี้ ฟึบ ฟึบแบบนี้ใช่ไหมครับปึ๊บอ่า สังเกตเลยว่านะครับผมกราฟเนี่ยทำ swing high swing low swing high swing low แบบนี้ครับผมที่มันชัดเจนนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นอ่ะและเมื่อใดก็ตามนะครับที่กราฟจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ กราฟนะครับจะทำผิดกฎใช่ไหมครับกฎของขาขึ้นคือทำ high ที่มันสูงขึ้นแล้วก็ทำ low ที่มันสูงขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าว่ากราฟมันจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องทำผิดกฎก่อนคำว่าผิดกฎเนี่ยคือการทำ swing low นะครับที่มันต่ำลงแล้วก็ swing high ที่มันต่ำลงเช่นกัน อย่างแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟทะลุตรงนี้มานะครับทะลุตรงนี้มาอ่ะ จู่ๆนะครับ swing low มันทำต่ำลงและนะครับผมและมันทำ swing high ที่มันต่ำลงแบบนี้อีกเนี่ยก็ถือว่ากราฟเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเทรนด์อันนี้คือปัจจุบันนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ หรือ โอ้ตรงนี้นี่เป็น up เป็น uptrend เลยนะครับผมผมจะวาดตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงตรงตรงนี้เนี่ยเป็นข้อน่าคิดนะครับสำหรับนักเทรด อ่ะผมขอหาปากกาก่อนนะครับ เมื่อกี้กดตรงไหนเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับผม อ่าอย่างตรงนี้นะครับผมเราเห็นได้ชัดว่ากราฟเป็นขาขึ้นขึ้นมาใช่ไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถตีโครงสร้างได้ครับว่า swing high swing low เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่อย่างยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตไหมว่าจู่ๆนะครับกราฟมันทำ swing low นะครับที่มันต่ำลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ มันทำ swing low ที่มันต่ำลงกว่าครั้งครั้งที่แล้ว นี่เห็นไหม ซึ่งนะครับในกรณีนี้ในกรณีนี้นะครับ เราอาจจะคาดการณ์ได้ว่านะครับ กราฟเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงนะครับ แต่อย่าลืมว่ากฎของขาลงนะครับ คือการทำ swing high และ swing low ที่มันต่ำลงใช่ไหมครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งทำ swing low ที่มันต่ำลงนะครับ มันต้องรอ swing high ที่มันต่ำลงเช่นกันดังนั้น ถ้ากราฟเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ swing high ที่มันต่ำลงแล้วก็ swing low ที่มันต่ำลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราอาจจะมองได้ว่ากราฟเนี่ยปรับทิศทางเป็นขาลงละ แต่ปัจจุบันนะครับกราฟมันทำนะครับกราฟมันทำ swing low ที่มันต่ำลงอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายกราฟมันกลับขึ้นไป แล้วก็กลับไปเทรนขาขึ้นเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าเทรนเก่าเนี่ยมันยังมีความแข็งแรงอยู่ get ไหมฮะ ดังนั้นนะครับกฎของเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับสำคัญมากๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังนะครับในการใช้ swing high และ swing low นะครับในการวัดเทรนขาขึ้นและเทรนขาลง อ่ะอย่างสภาวะตลาดตรงนี้นะครับ ผมตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มองเป็นช่วงสั้นๆเนาะ แบบตรงนี้นะครับ สภาวะตลาดตรงนี้นะครับ จะเป็นสภาวะตลาด sideway นะครับยังไง สังเกตไว้ว่านะครับ สภาวะตลาดพอมันลงมาใช่ไหมครับแล้วมันขึ้นมาเนี่ยมันทำกรอบแบบนี้นะครับ กราฟเนี่ยไม่วิ่งทะลุกรอบบนหรือว่ากรอบล่างเลยนะครับ มาทะลุกรอบล่างแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสภาวะตลาดตรงนี้นะครับ มันคือสภาวะตลาด sideway หรือว่า กราฟไม่ขึ้นไม่ลงนั่นเองนะครับ ผมสภาวะตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถเล่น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 ในทางขา buy แล้วก็ขา sell นะครับ เล่น buy sell ในกรอบนี้นะครับผม อ่า sell ลงไปนะครับ buy ขึ้นมา sell ลงไปแบบนี้ก็ได้ โดยที่ใช้เทคนิคนะครับมาประกอบด้วย อ่า ผมหาเทรนขาลงให้ทุกคนก่อน อ่า อย่างตรงนี้นะครับผม อย่างตรงนี้นะครับ ตรง ตรงนี้ผมลบอันนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นสภาวะตลาด sideway เหมือนกันครับผม อาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่กราฟความจริงเนี่ยเป็นแบบนี้แหละนะครับ สภาวะแบบนี้เห็นไหมนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบนะครับ อาจจะทะลุนิดหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาในกรอบนะครับผม วิ่งอยู่แค่นี้นะครับผม ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสภาวะตลาด sideway นะครับ ที่มันชัดเจนเลยนะครับ คือสภาวะตลาดที่มันออกข้างนะครับ ไม่ตัดสินว่ากราฟจะขึ้นหรือลงนะครับผม อ่า ไปกันต่อ อันนี้ก็เป็น sideway ในกรอบเล็กๆนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นสภาวะตลาด downtrend ละนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็น downtrend นะครับ ตรงนี้ อ่า มาดูกันนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ สังเกตเลยว่ากราฟนะครับ มีการ อ่า พอจบเทรนขาขึ้นนะครับ มีการปรับตัวลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำ sideway นิดนึงนะครับ แต่ sideway ตรงนี้เนี่ยสังเกตเลยว่าการนะครับผมไม่ทำสวิงอ่า ไม่ทำ swing high ที่มันสูงขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นขาลงต่อ พอกราฟเป็นขาลงต่อนะครับ ขึ้นมา อ่า swing high นะครับ swing high swing high พอกราฟมันทำ swing high ที่มันต่ำลงเนี่ย แล้วก็ยังมองว่ากราฟมันเป็นเทรนขาลงได้ครับ แสดงว่าสภาวะตลาดตรงนี้นะครับผม เป็นสภาวะตลาดที่เป็นเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกสักตัวอย่างแล้วกัน อ่า โอ้ ตรงนี้นี่เป็น sideway แบบชัดเจนมากเลยฮะ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ สภาวะสภาวะตลาดนี้ อ่า ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสภาวะตลาด sideway ที่มันชัดเจนมากนะครับ อย่างตรงนี้ปุ๊บนะครับ ไม่ออกจากกรอบไปเห็นไหมทุกคน วิ่งวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ อ่า ผมวาดกรอบเบี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร อ่า วิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับผมวิ่งเราก็สามารถเล่น buy sell buy sell ในกรอบได้นะครับ หรือจะเป็นในช่วงนี้นะครับผมช่วงช่วงนี้พอหลุดจากกรอบมาใช่ไหม หลุดจากกรอบตรงนี้มานะครับ มันก็เป็นเทรนขาลงต่อเห็นไหมครับทุกคนทำ swing low ทำ swing low นะครับ แต่พอทำ swing low ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ กราฟเนี่ยทำ high ที่มันสูงขึ้นเห็นไหมทำ high ที่มันสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นกราฟกราฟที่จะเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปอ่าแต่จู่ๆนะครับกราฟเนี่ยมันทำ swing low ที่มันต่ำลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่กราฟมันจะกลับตัวเป็นขาลงนะครับ แต่สุดท้ายแรงขาลงนะครับ ก็สู้ไม่ได้นะครับ กราฟก็วกกลับไปนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นต่อแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ การอ่านสภาวะตลาดคร่าวๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งนี้นะครับ มันในเพียงแค่ basic นะครับ สิ่งที่ทุกคนควรเอาไปปรับใช้เนี่ย มันคือเรื่องแรกนะครับ ที่เราควรรู้ในตลาดนะครับ รู้ว่าปัจจุบันนะครับ ตลาดที่เราเทรดเนี่ย มันอยู่ในสภาวะไหนนะครับ ยิ่งเรารู้นะครับว่าตลาดอยู่ในสภาวะไหนนะครับ การเทรดเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราก็สามารถรู้ได้ว่าเราเทรดหน้าไหนแล้วมันได้เปรียบ get ไหมฮะ สุดท้ายนะครับผมเคล็ดลับการศึกษาให้ประสบความสำเร็จนะครับในตลาดนี้นะครับผมการศึกษาโครงสร้างกับตลาดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับทำการบ้านนะครับ ผมทำการบ้าน ฝึกการอ่านและวิเคราะห์แนวโน้มตลาดนะครับ อย่างเป็นประจำนะครับ และช่วยยกระดับความมั่นใจในการตัดสินใจนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเรารู้ว่าตลาดเนี่ยเป็นสภาวะไหนนะครับ เราก็มีความได้เปรียบมากขึ้นนะครับในการเทรดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปทบทวนความรู้นะครับ ผมอาจจะเรียนคลิปนี้ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ หรือว่าเรียนรู้จากข้อมูลหลายๆแหล่งนะครับ บทความวิดีโอคอร์สนะครับทำให้ช่วยเข้าใจนะครับ การศึกษาเกี่ยวกับการเทรด หรือว่าช่วยเข้าใจตลาดนี้นะครับ มากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อ่าในเรื่องของการอ่านเทรนด์นะครับ เทรนด์มี สาม ประเภทนะครับ up trend down trend sideways นะครับ อย่าลืมว่า แต่ละเทรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น up trend down trend หรือว่า sideways นะครับ มีกฎเฉพาะของมันนะครับ ดังนั้นทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับผมเคารพกฎของมันนะครับ แล้วก็เทรดอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ เราก็ได้คุณค่าได้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามและฝากคอมเมนต์นะครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ และอยากให้ผมนะครับทำคลิปสอนเรื่องอะไรนะครับ ฝากคอมเมนต์มาเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ